เลย เล่นดีดีกว่าวะครับ ไป เออ รอบหน้าเอาดิเข้าแอปหน่อยนะเนี่ย เออ เริ่มมาก็กระตุกเลย คือ Free Fire เนี่ย เอาเอา เชียกีเข้ามาเหรอ เดี๋ยว เออ โว้ คือว่าไผคนเนาะ ได้ยินรถได้ยินเสียงรถอยู่ท้องฟ้า อันนี้ อันนี้มันต้องว่าอะไรดิสเขาดิส อืมดิสไงวะ ดิสผมนี่แหละ นี่แหละดิสผมนี่แหละ บางคนจะสมัครไม่เป็นมีสองคน หมดไปยังสองคนกับสอง ช่วงนี้น่าจะไม่มีคนเล่น YouTube มั้ง เพราะว่าไม่เล่นดิสด้วยไม่รู้เป็นไร น่าจะ ไปเล่นเกมกันหมดนะมั้ง แต่ส่วนมากคนใน Free Fire น่ะจะไม่เล่นหมด บางคนก็เรียนบางคนก็ลบทิ้งบางคนก็จอแตกเครื่องแตกระเบิด ระเบิดไฟไหม้เฮือนบ่มีเงินซื้อเกมเอ้ยบ่มีเงินบ่มีเงินซื้อมือถือ ได้กดไหนวะเนี่ยเอา กดไหนวะเนี่ย เอากดใส่วะเนี่ย อยู่ใส่วะ โต้ ต้มกิน กิกิเกีย เฮ้ยหมุนด้วยเหรอ แอล อี ดี มันเนี่ย โอ้กระตุกเลย ภายขอภายอยู่ข้างหลังเขาให้ ขอให้เป็นขอให้ไปเกิดแล้วเฮ้ย มองยัง แม่งหากระตื่นนอน ตื่นสิบเอ็ดนาฬิกาสิบสี่นาที เออ มาไลฟ์ตอนนี้ ง่วงนอนชิบหายเลยอยากนอนอีกเดี๋ยวขี้คร้านนอน กินกาแฟก็บ่อยากกินขี้คร้านกินอีก กินก็บ่ได้ ใครจะไปกินกาแฟนะ กาแฟมันกินได้หรือเปล่าจำบ่ได้ละบ่เคยกินเลย มั้ง เคยกินกาแฟไหมเนี่ย ถ้าใครเคยกิน ก็ คอมเมนต์มาก็ได้ ส่วนผมแล้วนั้นผมไม่เคยกินเลยมั้งหรือเคยก็ไม่รู้ น่าจะเคยแหละ เอาเดี๋ยวเขาเอา What the heck is that เออเออมาละ ใครเคยกินกาแฟร้อนๆเอ้ยใครเคยกินไมโล มีใครเคยกินไมโลไหมมั้งถ้าน่าจะมีคนเคยกินไมโลนั่นก็ อืมถ้าไม่แต่ส่วนผมนะไม่เคยกินไมโล มั้งหรือเคยกินเออเคยกินอยู่ แต่ก็จำไม่ได้แล้วแล้วก็ไม่ได้กินไมโล ส่วนใหญ่ก็จะกินโอวัลตินฮะส้นตีนนี่แหละกระโพดละไม่ใช่ไม่ใช่โอวัลตินนั่นแหละ ไม่ใช่ส้นตีนนะ เออหวัดดีหวัดดีหวัดดีอ๋อเปลี่ยนขึ้นรวนแล้วเอาเปลี่ยนพิมพ์รวนหมดนะส่วนใหญ่แล้วก็ส่วนใหญ่แล้วมันเล่นไปข้าเคยนะ จะให้เดานะเออจะให้ถามนะ มีใครเคยกินขนมยุคเก้าศูนย์ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคืออย่างวะมันซ้อนเดี๋ยวเดี๋ยวซ้อนกันมันซ้อนกัน มันคือซ้อนกันนะเอากระตุกอีกแล้ว โอ้ย เข้ามัวตัว เปิดไม่เอา มันกดมั่วตัวยังไงเนี่ย น่าจะ เพิ่ง ได้สดนิดเดียวแล้วก็มาเป็นอีกละ ยังไม่ได้เล่นดีเลยมาคุยกับท่านผู้ชมก่อนละ เออไม่รู้เป็นไรฮะเล่นก็ได้ไหม เออ อันนี้ เอิมเดี๋ยวอ๋อก่อนแบบเอออันนี้ดิสผมนะเพราะว่า สร้างตั้งแต่ ปีที่ผ่านมาน่ะ ตั้งแต่หลายปีละ เอ้ยไม่ใช่หลายปีดิปีที่ผ่านมาน่ะ แต่ว่าค่าแต่ว่า ตั้งแต่ก่อนจะสร้างน่ะตั้งแต่ก่อนน่ะเคยมี เอา แต่แต่ก่อนอ่ะเคยมีดิสเก่านะไอ้ดิสเก่า แต่ตอน ตุ๊กแกไฟมาห้องมึงอีกวะ ก่อน ก่อนจะ อย่างวะ ก่อน จะหาก่อนจะโดนแบนสาเหตุจากสาเหตุจากอะไรวะ สาเหตุจากไม่เหมาะเนี่ยวะชื่อชื่อชื่อใช้ชื่อไม่เหมาะสม นะน่าจะโดนแบนไปละ แต่ก็ได้สร้างใหม่อีก น่าจะสมัครถ้าเป็นแบบโลเออ ถ้าเป็นคนที่แบบสมัครดิสครั้งแรกอะคนอื่นก็ว่าเฮ้ยอะไรมาทำมันเล่นยังไงอะโอ้มันต้องสมัครก่อนคืออะไรอะก็ คือแบบถ้าเป็นคน คนแบบ สมัครแล้วนะ ก็จะรู้ว่าอ๋ออันนี้กลุ่มไหนบ้างทำไมช่องอื่นคือมีลิงก์ดิสกดเข้าไปดูบ้างแล้วก็ แล้วก็เซ็นก่อนหรือไม่ได้เซ็นก็เข้าไปเลยก็ได้ แต่ ถ้าคนที่แบบคนมาเล่นคนมาเล่นข้างในแบบนี่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเอ้ยเนี่ยเล่นยังไงวะกดยังไงวะ เล่นไม่เป็น ก็มีนะ เอา ก็มี แต่ก็สำหรับผมนะ อ่ะเดี๋ยวรีวิวเดี๋ยวรีวิวร้านเรียก อันนี้หน้าจอใช่ไหม เดี๋ยวนะ เอ้า เฮ้ยกดอย่างนั้น กดปิดรถกดลดเสียงเหรอ ทำไมไปกดปิดเครื่องทำไมเนี้ย โอ้เอาเอาเอายำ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 กินไม่ได้กินข้าวกับปลาแดกเลยอะเอามารีวิวกันนะผมรีวิว อันนี้โอ้ยแหลกเลย รีวิวดิสนะ อ่ะ เริ่มแบบเอากดอะไรวะ เริ่มจาก ประกาศ ไม่มี นี่มีมีมีน่าจะใช่มั้ง เออคิวเอนะ กิจกรรมมาไม่มี คลิปอะไรคลิปไลฟ์สดไม่มี ร้องเพลงนะเชี่ยเชี่ยเออโอเคล็อบบี้การเล่นเกม อันนี้ไม่รู้กันนะอันนี้พิมพ์อะไรก็ไม่รู้ตั้งแต่เด็กพิมพ์ตั้งแต่ยังไม่รู้เรื่องพิมพ์หมดตัวเกมไม่ใช่พิมพ์หมดตัวหรอกการเล่นเกมอะไรไม่รู้อืมเพื่อน เออ เพื่อนมีไหมไม่มีคุณเล่นเล่นไม่มีนะแต่ว่าข้ามีคนมาพิมพ์น่ะถ้ามีคนมาพิมพ์ก็สิเปิดใหม่มันนี้ก็ว่าให้วิดีโอพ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 อต่อไปครับผมเล่นเกมอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวนะอันนี้ อันนี้ อันนี้เออจำได้อยู่นะคือกันเลยแบบแบบแบบเหมือนเดิมนะคือเขาเป็นคนพูดมั่วๆนะก็ไม่รู้น่าจะอ่ะฮ่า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 ไฮไลท์ไม่มี <coughs> บางคนบอกว่าค่าคนอยู่ใน <coughs> ดิสผมนะบอกว่าอ้าวอ้าวพี่อ้าวเดี๋ยวพี่ค่ารูปภาพคอมจะถ่ายคอมยังไงอ๋อไม่มีเครื่องอื่นอะ <coughs> เครื่องมือถือนะมีแต่คอมแต่ก็เออ <coughs> ครับภาพจอไม่เป็นคอมนะไม่มีกดนะผมมีแล้วก็อ่านดูจงอ่านดูเอาเขาไม่ข้าไม่อ่านก็อ่านให้ละมั้งหนึ่งเนี่ยวะสายตาสั้นวะมองไม่เห็นอย่างเลยวะมันสว่างเกินไปหนึ่งครับห้ามพิมพ์คำหยาบห้ามและห้ามด่าสองถ้าอยู่โหมดภาพห้ามส่งรูปภาพแปลกแปลกแปลกมานะสามอยู่โหมดเสียงห้ามด่ากันแต่พูดคำหยาบได้สี่ใครเข้ามาแล้วต้องแนะนำตัวก่อนรับรับรับทราบเออรับทราบ พูดเรื่องผีไม่นะมั้ง โอ้โหพูดเรื่องผีก็บลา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 เหมือนเดิมนะเนาะ เดี๋ยว ว่าเรื่องตั้งแต่เป็นเด็กนะครับผมไม่เอานะครับผม อ่ะหมดละสภาพก็เป็นแบบนี้อ่ะ เอาแล้วกูทำไมมันเข้ามาตรงนี้นี่ รีวิว YouTube กันนะ มากดมาหลายรอบเป็นปีล้านปีแล้วเนี่ยรีวิว YouTube แล้วหน้ารอบหน้า อ่ะ ไป let's go ไป เออได้สิเอา แชร์ได้ แล้วมาแชร์ใน YouTube ได้ยังไงเออ ส่วนผม ถ้าเป็นใน YouTube นะผมจะชอบดู เดี๋ยวคลิปเนี่ยคลิปอะไรนะลืมละ ที่มีคน สองแสนกว่าคนอะคลิปนั่นแหละชอบดู มา เฮ้ยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ชอบดูอยู่ชอบดูอยู่ ชอบดูอยู่นะ ก็ อันนี้ไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไรนี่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 อันนี้ชอบดูมากเลย เออชื่อเออเออภาษาอ่านไม่ออก มันแต่โอ้โห ภาษาอื่นๆมาเพียบเลย ภาษาอะไรวะเนี่ย ให้ท่านผู้ชมดูบ่ ไม่ดีกว่า ดูบ่ เออ เอ๊ะสามแสนกว่าคนอ่ะแล้วค่อยดู เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดูอะไรวันนี้ ไอคิวไอคิวเท่าไหร่กันเนี่ยเอาสอมา มันได้ด้วยเหรอ เดี๋ยวนะ เอาสอมา คำว่า อย่าอย่าซื้ออยากซื้อแบตเตอรี่ใหม่เมื่อคุณรู้ ความลับนี้ไม่นะ ครับท่านผู้ชมเด็กดูก็สมมติว่าคนเด็กเนี่ย อันนี้อันนี้สมมุตินะ อันนี้ไม่ได้พูดจริงนะสมมตินะสมมติว่าข้า เนี่ยเป็นเด็กน้อยที่แบบเอาสอที่มี อะไรอะอืมขี้เถ้าเหรอที่แบบแข็งๆที่มันเป็นสอสามารถเขียนได้นะอ่ะอันนี้ขี้เถ้าไปก่อนเอ้ยไม่ใช่เอาถ่านไปก่อนนะ อ่าแล้วก็เอามาเสริมต่อปึ๊บปึ๊บ ยังไงฮะเออเสริมต่อปึ๊บโอ้ยเอาสองอันมาตัดตัดปึ๊บปึ๊บช็อตเยอะเรียบร้อยเนาะเรียบร้อยละมานี้อันนี้ขีดอันนี้สมุดนะอันนี้พูดพูดเล่นๆนะสมุดเอานะ จริงแล้วมั้ง อะไรเตพาไอติมอีอีโอ้ พักเถื่อนเหรอไม่นะ ปกติผมชอบพับเถื่อนนะ จริงนะผมไม่ชอบภาคเถื่อนนะก็ว่าภาคเถื่อนอะไรวะเนี่ยไม่ชอบภาคเถื่อน ไม่ชอบฟักไม่เอ่ยไม่ชอบพากย์เถื่อนในฝันนะใช่ไม่ชอบพากย์เถื่อนในฝันชีวิตจริงชอบ โอ้โห เผาห้อง เกินไปเปล่าเนี่ยเผาห้อง กูมีแต่คนเผาห้อง เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันมีทำไมมันแป้นพิมพ์มันไม่ขึ้น อย่าหรอกแป้นพิมพ์ไม่ขึ้นก็ทิมไปละ ลองของอันตรายอย่า วันเนี้ย หนังลอก เอิม ใครเคยเป็นภาวะหนังลอกไหม ภาวะหนังลอกเนี่ยไม่เข้าใจนะน่าจะเกิดจากเชื้อโรคหรือเปล่าที่ไม่ล้างมือดูไม่ซักสบู่จากมือ มั้ง ก็แบบน่าจะเป็นหนังลอกนะเช่นผมเนี่ยหนังลอกยังไม่หายเลยตอนเนี้ยโอ้ ซักยังไงก็ยังไม่หายอยู่ดี เออ เน็ตยังปิง หยิบไหมมึง อุ้ยอุ้ย เออ เออนี่แหละที่ไลฟ์สดอยู่เนี่ยนั่นแหละ เออ เป็นไปได้ไลฟ์สดได้ด้วย คือแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ได้ให้โหวตก่อน พิมพ์เลยเนาะ มันแต่มันแป้นพิมพ์มันอะไรนะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งมันต้องค่อยพิมพ์มันค่อยพิมพ์ สงสัยนะตอนไลฟ์สดแบบแคปภาพน่ะ ตอนกดอะไรวะตอนที่กดเลยนะมันเหมือน มันเป็นอะไรไม่รู้นะกดไปเปิดหลายรอบนะมันก็ไม่ติดอยู่ดี ตอนนี้ก็ไลฟ์สดดูครับผมเอ้ยกดได้ปะไม่กดได้สิเฮ้ยเฮ้ยมาตรฐาน เกอะไรเนี่ยโอ้ my god มามาใหม่อ๋อ เออ อันนี้ต้องไม่ได้มาดูตรงนี้นะ ทำไมเหรอเพราะว่าข้าผมต้องมาดูตรงเนี้ยถึงว่ามัน คือแบบมันเป็นบั๊กที่แบบมันไม่สามารถกดแป้นพิมพ์ดูได้ แต่ได้ต้องมาดูตรงนี้น่าจะซับซ้อนนะ จักใครพิมพ์เกเกเกไปละโอ้ยเกอะไรครับไม่ได้เก แต่เป็นผี <laughs> ผีบะกลางถนน ใครจะไปเป็นผี ผีบาร์กลางถนน อะไรวะลงหัวกุดนัวไม่เห็นเย็นเลย ลงหัวกุดอะไรเนาะอ๋อ นี่นี่นี่เจอสู่มามาลองซื้อลองโกดที่แบบ โอ้ยโกดมันคือกดบ่ได้วะ เอาเอาเอาได้ออกไปซะ ออกไปซะเกน่ะ หลายโพดเกน่ะ อ่า เรียบร้อยถูกบล็อกไปละแหมอย่ามาคิดพิมพ์เขาว่าเกเกนะ มันไม่ใช่ผมไม่ใช่เกนะ ใครที่มาใหม่เราอย่าลืมกดไลค์ด้วยครับผม Minecraft ถ้าเป็น Minecraft แล้วนะ ส่วนผมใหญ่จะเล่น Minecraft แต่ตอนนี้ผมไม่เล่น Minecraft แล้วในฝันเหมือนเดิม เล่นอยู่ดีครับผม ยังไงก็ตามแม้แต่คนดูว้ายเดี๋ยวนะมาแล้วมาแล้ว มันไม่ได้อยู่ดีนะ น่าจะบั๊กไป ถ้าเปิดข้อความมงกลางๆได้ล่ะ คือแสดงว่ามันจะมีแป้นพิมพ์มองมือถือมองใต้ล่างบทเลยมองกลางล่างสุดดินะมองมองอะไรนะมองที่แบบมันมีคนพิมพ์อะไรอยู่ข้างล่างอะแป้นที่มีคนพิมพ์มันจะขึ้นมามองข้างล่างสุดเลยนะ แต่น่ะของผมนะผมก็เปิดแป้นพิมพ์อยู่น่าจะบั๊กไปแล้วฮะแต่ค่อยต้องไล่ใหม่อีกแล้วไม่เป็นไรไล่อาจจะดีฮะ อะไรอะไรเนี่ยอ๋อเออเจอร์ฟินิเชอร์หน้าอะไรเนี่ยโอ้ยเหี้ยไม่ติดแบะไม่เดะไม่ไม่ไม่คำสาปเอามาคำสาย ส่วนใหญ่นะ เก็บ เออ <laughs> มีใครเคยคุยขยะไหม ตั้งแต่สมัยเราทุกทนอะ ไม่มีเงิน หาเงินแล้วก็ยากด้วย แล้วก็ต้องมาเก็บขยะเยอะ มองมองถังขยะนะ เพื่อเก็บขวดไปขวดเก็บเก็บขวดพลาสติก ตอนนั้นได้มือถือด้วย ได้มือได้ในมือได้เออ ตอนนี้ก็ไม่ได้เก็บแล้วนะ เพราะว่าน่าจะเพราะว่าครอบครัวคนหนึ่งของผมนะไปทำงานแล้วหนึ่งคนนะ ก็จะมาในวันสงกรานต์นะผม ถ้าครอบครัวใครไปทำงานการก็โอเคฮะก็พิมพ์พิมพ์มาเลยนะผม แต่คนน่ะ พิมพ์มาเลยก็ได้แต่นะแต่ผมไม่อ่านนะเพราะว่ามันไม่มีแปลนมันไม่มีแปลนพิมพ์ข้างล่างที่ท่านผู้ชมพิมพ์นะขึ้น มันไม่ขึ้นนะมันบักไปที่เรียบร้อย ก็เลยอ่ะไม่เป็นไรเอออ่ะเอออ๋อลืมเบต้าอ่ะคือ คือแบบ ตั้งแต่อุ้ยโอ้ยโอ้ยขยะเปียกหมดเลยนะ ตอนนี้ยังมีอยู่นะ ขอถามนิดนึงได้ไหมทำไมทำไมผม เออ ขอถามก่อน เดี๋ยวนะคิดก่อน ตอนยังเด็กมีใครเคยถูกเกลียนไหมคือแบบโดนเพื่อนล้อเนี่ยโดนเพื่อนเกรียนมาเกรียนกลับแล้วก็ แล้วก็ยังไม่ได้ทำแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรก็บอกครูละอืม มีใครเคยโดนไหมน่าจะเคย ผมน่ะ โดนใหญ่เฉพาะเลยนะครับผม โดนใหญ่เลยนะ คือสาเหตุที่ผมโดนน่ะ เพราะว่าตั้งแต่ผมย้ายเข้ามาครั้งแรกน่ะ คือแบบมาตอนผมโดนน่ะ คนอื่นตั้งตั้งแต่ผมขึ้นปหนึ่งอ่ะเอ้ย ผมขึ้นปหนึ่งก็ไม่ได้ล้อนะ แต่ขึ้นปสี่ปห้าเนี่ย เริ่มเอาละ เริ่มละ เริ่มละ เออ เริ่มละนะเออเริ่มแล้วนะ เออ คือแบบเริ่มแล้ว เออไม่รู้เป็นไรนะ กับพวกคนที่แบบ คือแบบดื้อๆอะเนาะ ก็โดยเอื้อมเลย ก็นิสัยไม่ดี แล้วผมก็สาปแช่งไปเลยขอให้มันตกนรกนะครับผม เดี๋ยว เดี๋ยวพักก่อนแป๊บ เดี๋ยวค่อยมาไล่ต่อไปเนี่ย มาแล้ว ว้า ไม่มีแล้วมั้ง ส่วนใหญ่แล้ว ก็ ตอนที่โดนล้อนะครั้งแรกนะก็ไม่ได้ว่านะตอนโดนล้อหลายๆเริ่มว่าละเริ่มทะเลาะละ เดี๋ยวผมเนี่ยทะเลาะไม่ได้ละตีละเคยตีมาด้วยละ ตีมาตีกลับนะแต่ว่าก็ผมก็แย้พอผมก็ยอมผมก็ ยอมนะเพราะว่าทำไมยอมเพราะว่า สาเหตุก็คือมันไม่อยากเอาจริงเท่าไหร่นะ อะไรวะนะไม่อยากเอาจริงเท่าไหร่ ถ้าผมเอาจริงนะ คือซุ้มนั่นอะเจ็บแน่นอนเจ็บแรงเลยนะแต่อันนี้ไม่ได้เอาจริงเฉยๆนะ เฮ้อ แต่ตอนเนี้ย ไม่รู้ละ แต่ตอนเนี้ยไม่ได้ล้อแค่ผมคนเดียวนะคนอื่นโดนล้อด้วยบางครั้งโดนล้อชื่อครอบครัวอันนี้ก็เป็นปัจจุบันเลยนะประจำด้วย ล้อครอบครัว อย่างเช่นล้อครอบครัว เออคนอื่นก็บอกว่าครอบครัวชื่ออะไรครอบครัวชื่อ อัน ไม่บอกชื่อกันเขาเขาก็บอกว่าครอบครัวชื่อ อืมคือแบบบอกปุ๊บครอบครัวเราชื่ออะไรไม่รู้เนี่ยบอกปุ๊บแต่คนอื่นก็ อันบอกตามบอกก็แพร่เผยในโรงเรียนผมแพร่เผยหมดเลยแล้วก็โดนล้อหมดเลย ก็ ไม่รู้เป็นประสาทอะไรของเขาล่ะเออล้อมั่วตัว เออนี่ก็ล้อ แต่ว่า ผมไม่ยอม ผมไม่ยอมนะ ทำไมผมไม่ยอม เพราะผมจะแก้แค้นให้ได้ฮะ แต่ก็ไม่มีอะไรมากนะท่านผู้ชมก็ผมขอ ลาก่อนนะผมลาตัวก่อนนะ ขอ ขอ เพราะว่า ต้องปิดไลฟ์สดแล้วนะต้องขอลาตัวก่อนนะผมเจอกันใหม่ครับผมแล้วก็เจอกันใหม่ คราวหน้าครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ให้ผมด้วยครับผม ค่าคนค่า ไม่กดไลค์ไม่เป็นไรครับผมเจอกันผม